สุภาษิตบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบสาม ใจยินดีทำให้ใบหน้าแช่มชื่น แต่เมื่อใจเศร้าหมองดวงจิตก็สลาย ในข้อนี้พูดถึงความสัมพันธ์ของอารมณ์กับใบหน้า และอารมณ์กับพลังในการดำเนินชีวิต เมื่อเราเศร้าหมองดวงจิตของเรา หรือว่าพลังในการดำเนินชีวิตของเราก็หดหู่หมดเรี่ยวหมดแรง เมื่อเราชื่นชมยินดีใบหน้าก็แช่มชื่นยินดี ดังนั้นสภาพของใจเกี่ยวข้องกับลักษณะของบุคคล ทั้งในส่วนที่เป็นสิ่งที่จับต้องได้ จับต้องได้ก็คือใบหน้า และเป็นส่วนที่มองไม่เห็นก็คือจิตวิญญาณของเขาว่าเป็นอย่างไร ในข้อนี้เป็นเชิงเปรียบเทียบให้เห็นว่าอ๋อใจเนี่ยมีผลกระทบต่อใบหน้า และใจเนี่ยมีผลกระทบต่อจิตวิญญาณ หรือว่าวิถีแห่งชีวิตการดำเนินชีวิตของเขา ดังนั้นเราควรจะทำอย่างไรกับใจ เราควรจะปกป้องใจเอาไว้ดีๆ ทำให้ใจยินดีเข้าไว้ ใจยินดีแล้วมันก็จะสดชื่นมีพลัง แต่วันใดใจโศกเศร้าใจห่อเหี่ยวใจท้อแท้หมดกำลังใจ มันก็จะหมดพลังในการดำเนินชีวิต ในพระธรรมเอสเธอร์บทที่ห้า คนไม่ดีคนหนึ่งชื่อว่าฮามานที่เขาคิดจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนยิวเนี่ย เขาก็ได้รับเชิญจากพระราชินีเอสเธอร์ไปงานเลี้ยง เขาได้รับความโปรดปรานจากพระราชา เขาก็ร่ำรวยต่างๆ เขาก็มีความสุขมากมาย อยู่มาวันหนึ่ง เขาก็แค่เห็นโมเดไคไม่สวัสดีเขา ไม่ก้มกราบเขา ไม่ทำความเคารพเขา ใจเขาเป็นทุกข์โศกเศร้า อ้าว ไม่ฉลาดเลยใช่ไหม เขาปล่อยให้เหตุการณ์บางอย่าง ซึ่งมันไร้สาระเหลือเกินมาทำลายชีวิตของเขา มีเหตุการณ์หนึ่งในพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ว่าใจกับใบหน้าสอดคล้องกัน ในเนหมี ตอนนั้นเนหมีทราบข่าวว่าเยรูซาเล็มเนี่ยกำแพงถูกทำลาย แล้วประชาชนก็อยู่อย่างน่าอับอายมาก เนหมีก็อธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็เสียใจมาก ทุกข์ใจมาก แล้วก็เขาทำหน้าที่เป็นผู้เชิญถ้วยเสวยของพระราชา ซึ่งห้ามมีใบหน้าโศกเศร้า เพราะว่าพระราชาชอบแบบว่าใบหน้าชื่นบานตลอดใช่ไหมดังนั้นมีความผิดร้ายแรงมาก แม้เขาพยายามจะยิ้มแย้มแจ่มใสในสุดในเนหมีบทที่สองพระราชาก็เห็นเฮ้ยเนหมีเป็นอะไรทำไมหน้าเศร้านักความโศกเศร้าในจิตใจของเนหมีเนี่ยมันก็สะท้อนออกเป็นบนใบหน้าของเขา จิตใจจิตวิญญาณและร่างกายรวมถึงใบหน้าด้วยมีความผูกพันเกี่ยวข้องกันอย่างมาก ใจที่เต็มไปด้วยความยินดีในพระเจ้าจะเป็นจิตใจที่แช่มชื่นและจะสะท้อนออกมาเป็นใบหน้าแววตาที่เต็มไปด้วยพลังและความชื่นชมยินดี ตรงกันข้ามจิตใจที่หม่นหมองหวาดกลัวเครียดกังวลก็จะทำให้ใบหน้าห่อเหี่ยวแล้วพลังของชีวิตก็จะไม่มี จิตใจที่มัวหมองด้วยบาปจมอยู่ในบาปก็ทำให้จิตวิญญาณของเขาห่อเหี่ยวและสะท้อนออกมาเป็นสีหน้าแววตาที่หม่นหมอง คนในโลกนี้ที่ไม่มีพระเจ้าในพระคัมภีร์อธิบายว่าจิตวิญญาณของเขาตาย เพราะว่าเมื่อเราเนี่ยมารู้จักกับพระเจ้าใช่ไหมพระองค์ทำให้เราจิตวิญญาณของเรามีชีวิตขึ้นมาดังนั้นคนในโลกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่จิตวิญญาณตาย ดังนั้นความยินดีของเขาเนี่ยมันก็เลยออกมาจากเบื้องหลังว่าเป็นจิตวิญญาณที่ตาย ดังนั้นความยินดีของคนในโลกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะสะท้อนออกมาเป็นสีหน้าแววตาที่ชื่นบานก็จริง แต่ถ้าเราดูดีๆนะไป ดูเพื่อนที่ทำงานดูคนแถวบ้านหรือดูทุกคนในครอบครัวของเราอะแม้นเขายินดีแม้นเขายิ้มเขามันเป็นแป๊บเดียวอะมันเป็นชั่วคราวมันเป็นแบบไม่ได้เต็มล้นออกมาจากจิตวิญญาณอะมันจะเต็มล้นในหัวใจนะชื่นใจดีใจลูกประสบความสำเร็จดีใจได้เลื่อนตำแหน่งดีใจถูกหวยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันเป็นแบบชั่วคราวแป๊บเดียวเพราะว่ามันไม่ได้ออกมาจากข้างในจริงๆที่จิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีในทางตรงกันข้ามเราทั้งหลายที่มีจิตวิญญาณที่มีชีวิตพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาครอบครองเราเราสมควรจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีออกมาทางใบหน้าในข้อนี้จึงอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะก็คือว่าเวลาหน้าเครียดบาป คริสเตียนเนี่ยหน้าเครียดกันไปบาปหน้าไม่ค่อยยิ้มเนี่ยบาปต้องชื่นชมยินดีซึ่งไม่ต้องไปแบบว่าโอเคอาจารย์คือสอนอย่างนั้นเราต้องยิ้มยิ้มทุกวันยิ้มทุกวันไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องฝึกอย่างนี้คือว่าไปยืนหน้ากระจกใช่ไหมเราก็ดูสิเป็นยังไงวันนี้แววตาเนี่ยเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีหรือเปล่าใบหน้ามันราศีออกมาหรือเปล่าหรือว่าโอ้หน้ายาวเป็นมะละกอเครียดเหลือเกินหรืออะไรเหลือเกินเนี่ยแล้วเป็นยังไงถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นดูถ้ามันผิดปกติเนี่ยผิดปกติไม่ต้องไปแก้อะไรไม่ต้องพยายามยิ้มมากขึ้นไม่ใช่เดี๋ยวตีนกาออกเยอะเกินให้ทำไงให้ไปสำรวจจิตวิญญาณของเราอ๋อแทบจะฟันธงได้เลยว่าช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตมากเยอะก็จริงแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเนี่ยไม่สมบูรณ์ไม่มีปัญหาหรือว่าไม่ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าเพราะว่าจิตวิญญาณที่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามีอะไรก็คิดถึงพระเจ้ามีอะไรพูดกับพระเจ้าท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำเขายังสามารถชื่นชมยินดีได้กดดันปัญหาเยอะเยอะแบบแววตาชื่นชมยินดีดังนั้นเดี๋ยวเรียนจบวันนี้ไปดูหน้ากระจกนะครับ <laughs> ท่านอยู่ในโซนไหนในข้อนี้บอกว่าจิตใจที่ชื่นบานก็คือจิตใจที่เต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จิตใจด้วยเต็มด้วยเพราะว่าผลของพระวิญญาณคือความจอยใช่ไหมชื่นชมยินดีสันติสุขความชื่นชมยินดีดังนั้นต้องมีใบหน้าที่เบิกบานแน่นอนนะครับดังนั้นสรุปในข้อนี้ง่ายๆแบบลึกซึ้งนะเป็นคริสเตียนต้องมีใบหน้าที่เบิกบานแต่ประโยคนั้นสรุปเฉยๆไม่ได้นะต้องไปฟังว่ามันหมายความว่าไงนะหมายถึงว่าต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเดี๋ยวบางคนอาจารย์คือบอกว่าเป็นคริสเตียนไม่เบิกบานและบาปมันหมายถึงอีกอันหนึ่งนะต้องดูรายละเอียด